สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่มันเกิดขึ้นนะครับในประเทศอิสราเอล ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่เกี่ยวกับสงครามนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศอิสราเอลที่เกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงนะครับ ในพื้นที่บริเวณเมืองเยรูซาเล็มของประเทศอิสราเอล ที่มีไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงและชาวอิสราเอลนับร้อยกำลังสู้กับไฟป่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าจะเป็นไฟป่าโดยตรง แต่แล้วก็มีการจับชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงลักลอบเผาป่าบริเวณนั้นด้วยนะครับพี่น้อง ตามการรายงานที่กองทัพอิสราเอลและสำนักข่าวของกองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมไว้ว่าผู้คนหลายร้อยคนนั้นกำลังต่อสู้กับไฟป่าที่ลุกลามไปทั่วบริเวณของเมืองเยรูซาเล็มนะครับ โดยไฟไหม้ครั้งนี้อาจเป็นไฟป่าครั้งที่ใหญ่ที่สุดในอิสราเอลเลยก็ว่าได้ โดยกองทัพอิสราเอลตอนนี้ได้ช่วยเหลือนักดับเพลิงและตำรวจต่อสู้กับไฟป่าบนเนินเขาเยรูซาเล็ม ขณะที่เมืองต่างๆถูกอพยพนะครับ โดยประชาชนถูกอพยพออกจากเมืองที่อยู่ใกล้เคียง รวมถึงถนนเส้นสายเยรูซาเล็มเทลอาวีฟก็ถูกปิดนะครับ และมีผู้คนจำนวนมากสูดดมควันและถูกไฟไหม้ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงวันพุธหรือวันนี้นะครับ ของประเทศอิสราเอลโดยผู้บัญชาการหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยเขตเยรูซาเล็มเตือนว่าจะมีชั่วโมงฉุกเฉินที่ยาวนานและวิกฤตรออยู่ข้างหน้า เนื่องจากนักดับเพลิงจะต้องต่อสู้กับไฟป่าที่ลุกไหม้อย่างควบคุมไม่ได้ ซึ่งกำลังโหมกระหน่ำอยู่บริเวณชานเมืองเยรูซาเล็ม โดยไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาลง โดยไฟป่าในบริเวณเนินเขาเยรูซาเล็มปะทุขึ้นเมื่อเช้าวันพุธนะครับ และหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยรายงานว่ามีไฟป่าอย่างน้อย 5 จุด โดยเปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากคลื่นความร้อนที่อบอ้าวและลมแรงทำให้ยากต่อการควบคุม ซึ่งหน่วยดับเพลิงรายงานว่ามีทีมดับเพลิง 163 ทีมลงพื้นที่ และเครื่องบินดับเพลิง 12 ลำกำลังต่อสู้กับไฟป่ารอบเยรูซาเล็มที่มีไฟไหม้หลายจุดนะครับ รวมถึงหลายจุดในพื้นที่ลาตุน เนเวซาลอม และป่าเอสทาโล และนอกจากนี้ยังมีไฟลุกในพื้นที่เมโวโฮรอนไปตามถนนเบอร์มาไปทางเบตเมีย เมซิลัสไซออน และใกล้กับปั๊มน้ำมันในชาอาคาไก ซึ่งหน่วยดับเพลิงหลายสิบหน่วยกำลังเข้าควบคุมเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศพร้อมๆกัน โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคน แต่ไม่มีใครอาการสาหัส ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 11,700 ดูนัมหรือ 2,900 เอเคอร์นะครับ ถูกไฟไหม้ตามการประเมินเมื่อวันพุธนะครับ โดยคำแถลงของผู้บัญชาการหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยเขตเยรูซาเล็ม นายชมูริก ฟิตแมนนะครับ เตือนว่าไฟป่าบนเนินเขาเยรูซาเล็มอาจเป็นไฟป่าครั้งที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้ และยังไม่ใกล้ที่จะควบคุมเพลิงได้เสียที โดยเขาสังเกตเห็นว่าไฟลุกไหม้ใกล้กับเมซิรัสไซอันใกล้กับเบเซเมสนะครับเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.และถูกพัดพาไปทางทิศตะวันตกอย่างรวดเร็วโดยลมแรงก่อนจะเปลี่ยนทิศทางไปทางทิศตะวันออกสำหรับกิจกรรมของเราจะยังคงดำเนินการต่อไปเป็นเวลานานมากเรายังห่างไกลจากการควบคุมไฟป่าเขากล่าวนะครับพร้อมเตือนว่าไฟป่าอาจยังคงลุกลามต่อไปเนื่องจากคาดว่าลมจะแรงขึ้นและไปถึงความเร็วสูงสุด 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ 56-62 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับโดยสาเหตุเบื้องต้นของไฟไหม้ในครั้งนี้ยังไม่ชัดเจนโดยฟริดแมนบอกกับนักข่าวว่าเราไม่มีเบาะแสใดๆเลยและเรายังไม่ได้จัดการกับเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยบางส่วนที่กำลังลุกไหม้ทั่วอิสราเอลต้องสงสัยว่าเป็นการวางเพลิงและหน่วยงานความมั่นคงภายในประเทศซินเบตกล่าวว่าหน่วยงานได้มีส่วนร่วมในการสืบสวนเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับในพื้นที่เยรูซาเล็มรวมถึงช่วยตำรวจในการค้นหาผู้ที่อาจเป็นผู้จุดชนวนให้เกิดไฟไหม้ โดยเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวชาวบ้านวัย 50 ปีจากย่านอุมทูบาทางเยรูซาเล็มตะวันออกนะครับถูกจับในข้อหาพยายามจุดไฟเผาในเยรูซาเล็มตอนใต้หลังจากที่ตำรวจได้รับข้อมูลว่ามีคนเห็นพยายามจุดไฟเผาพืชพันธุ์นะครับและระบุเพิ่มเติมว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่พยายามหลบหนีและเมื่อตำรวจเข้ามาหาถูกจับกุมได้นะครับหลังจากติดตามตัวได้ไม่นานตำรวจกล่าวว่าไฟแช็กสำลีและวัสดุไวไฟอื่นๆอยู่บนตัวเขาและระบุเพิ่มเติมว่าเขาเป็นชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับและในขณะที่ไฟยังคงลุกลามไปทางทิศตะวันออกตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยบริการฉุกเฉินได้สั่งอพยพผู้คนชุมชนเนเวอิรานโซเรสนาทับและเยสฮาสโนมานะครับส่งผลให้จำนวนชุมชนที่ต้องอพยพเพิ่มขึ้นเป็น10ชุมชนและแม้ว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในเอสทอลและมิสมาอายารอนซึ่งทั้งสองแห่งได้อพยพออกไปก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันจะได้รับแจ้งว่าพวกเขาสามารถกลับบ้านได้ไม่นานหลังจากนั้นโดยเส้นทางหมายเลข1นะครับซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างเยรูซาเล็มกับเทลอาวีฟและเส้นทางหมายเลข3ได้ปิดการจราจรตลอดทั้งวันและยังคงปิดต่อไปจนถึงขณะนี้ โดยในความพยายามควบคุมเปลวไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็วนักดับเพลิงได้มุ่งความสนใจไปที่พื้นที่รอบๆเมืองชอเลสและส่งขบวนรถไปยังเขตอนุรักษ์ธรรมชาติฮามาเร็กในบริเวณใกล้เคียงโดยโฆษกของหน่วยดับเพลิงกล่าวว่าพวกเขากำลังทำงานเพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้และลุกลาม ซึ่งไม่นานหลังจากหน่วยดับเพลิงนะครับสั่งอพยพประชาชนรอบล่าสุดสถานีโทรทัศน์ที่มีผู้ชมสูงสุดของอิสราเอลอย่างช่อง 12 ก็ได้ประกาศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จะอพยพประชาชนออกจากสถานีโทรทัศน์ที่ตั้งอยู่ในเนเวอิรานในระหว่างการออกอากาศโดยผู้ประกาศข่าวช่อง 12 นะครับได้ประกาศอพยพผู้คนออกจากสตูดิโออย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนขณะออกอากาศเพียงไม่กี่นาทีหลังจากรายการข่าวช่วงเย็นจบลงและแจ้งให้สถานีข่าวของเพื่อนของเขานะครับ ออกเดินทางโดยเร่งด่วนหรือหนีไฟป่าอย่างเร่งด่วนในเมืองเฮลียาที่อยู่ใกล้กันนะครับ และนอกเหนือจากทีมดับเพลิงที่กำลังต่อสู้กับไฟป่าบริเวณนอกกรุงเยรูซาเล็มแล้ว โฆษกของหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยยังกล่าวอีกว่าทีมดับเพลิง 24 ทีมและหน่วยอาสาสมัคร 4 หน่วย ได้รับการส่งตัวไปดับไฟหลายจุดในบริเวณตอนเหนือของอิสราเอล รวมถึงบริเวณใกล้เมืองอาฟูลาและลามัสวีด้วย โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง 5 นายสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ โดยเกิดเหตุไฟไหม้ใกล้หมู่บ้านลามุสอาเฮิบในแคว้นกาลิลีตอนล่าง และทีมกู้ภัยจากอิสราเอลตอนเหนืออีก 12 ทีม ได้รับการส่งลงใต้เพื่อช่วยดับไฟบริเวณไฟป่านอกเยรูซาเล็มด้วย และนอกจากทีมดับเพลิงที่มีไม่เพียงพอ พลโทเอียลชามีเสนาธิการกองทัพอิสราเอล จึงได้สั่งให้กองทัพเข้าช่วยเหลือในการดับไฟ โดยกองทัพอากาศอิสราเอลตอบสนองต่อการเรียกร้องดังกล่าว โดยได้ส่งทีมนักดับเพลิงภาคพื้นดินหลายชุดจากฐานทัพอากาศเพื่อดับไฟ ขณะเดียวกันหน่วยค้นหาและกู้ภัย 669 ก็ทำตัวสแกนด้วยเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับเครื่องบินอเนกประสงค์ของสายการบิน บิสคราฟคิงแอร์ออกสังเกตการณ์นะครับ และกองทัพอากาศอิสราเอลยังได้ส่งเครื่องบินขนส่งหนัก C-130J Super Hercules ซึ่งใช้ในกองทัพเรียกว่าซิมสันนะครับ เพื่อเข้าร่วมในการดับเพลิงด้วย โดยเครื่องบินซูเปอร์เฮอร์คิวลิสสามารถบรรจุอุปกรณ์ดับเพลิงได้ถึง 18,000 ลิตรกันเลยทีเดียว หรือประมาณ 4,755 แกลลอนนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานั้น เครื่องบินซูเปอร์เฮอร์คิวลิส 2 ลำได้ทิ้งสารหน่วงไฟมากกว่า 25 รอบ และกองทัพเตรียมส่งเครื่องบินลำที่ 3 เข้าร่วมภารกิจนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมง และขณะเดียวกันกองบัญชาการแนวหน้าได้ส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง 70 นาย รถดับเพลิง 2 คัน รถก่อสร้างขนาดหนัก 2 คัน เพื่อเคลียร์สิ่งกีดขวาง และถังเก็บน้ำ 3 ถังพร้อมด้วยทีมนักเรียนนายร้อย ค้นหาและกู้ภัยหลายทีมนะครับพี่น้อง ก็เป็นสถานการณ์ไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่สุดในอิสราเอลนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ ก็ขอให้ประเทศอิสราเอลดับไฟป่าครั้งนี้ได้โดยเร็ว และจับผู้ที่มาลอบวางเพลิงให้ได้และนำมาลงโทษสถานหนักให้ได้ต่อไปนะครับ ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ